เจอกันทุกวัน แกพวกพี่บ่อยกับคุณแม่ผมอีก
พี่ออย
เลยอ่ะ พี่อะไรนะ
พี่ออย
ผมต้องเซ็นตรงไหนอ่ะ
เซ็น มันมีเขียน
ต้องเขียนเพิ่มปะ
ความจะเขียนเพิ่มก็ได้ พี่ก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเขียนการ์ด ยินดีด้วยอะไรยังไง
จบแล้วขอประสบความสำเร็จในภายภาคหน้านะ
ขอให้ร้านเน็ตอะไรนะเจริญรุ่งเรืองได้ไหมเขาเปิดร้านเน็ต คนที่เปิดร้าน
เขาเป็นแรงบันดาลใจเขาเปิดร้านเน็ต
ใช่
อย่าให้เขียนเยอะกว่านี้ว่ามันจะเละ
ขอบคุณครับ แค่นี้นะพี่ก็ปลื้มจะแย่
ไปแล้วครบ
พี่บอกสวัสดีค่ะ
ซิม
ไปไหนอ่ะ
กลับแล้ว
ไปไหนกันอ่ะ
กลับบ้าน ไปนะซิม
บ๊ายบายแปะ
เฮ้ย ไป ลา ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก ได้เหรอ ชีวิตจะแย่
ไปงง
ไปละไปละไปละดูแลกันดีๆ
อ่า
ดูแลกันเองใช่ไหม